ถ้าเราเอาชนะความ เจ็บป่วย หรือความปวดทรมานในร่างกาย ได้ ก็รักษา สังขารร่างกายนี้ได้ปรับให้มันสมดุลนั่นเอง ปรับธาตุในตัวให้สมดุล คนที่มีสมาธิเนี่ยรักษาโรคเนี่ยเขาใช้สมาธิรักษา คือคือก็จะไปเห็น เข้าไปเห็นไอ้ไอ้จุดที่มันดำๆอยู่ภายในที่มันทำให้เจ็บปวดนะ พอเข้าไปเห็นแสงสว่างไปจี้ พอแสงสว่างไป ตรงนั้นปั๊บเนี่ยก็ มันก็ ไอ้ดำๆมันหายไปพอดำๆหายไปโรคมันก็หายไปด้วย สังขารร่างกายก็ กลับมาเป็นปกติ แต่กว่าจะถึงจุดนั้นได้ต้องฝึก ต้องต้อง อดทน ใจจดใจจ่อใจนิ่งทำให้เป็นสมาธิให้ได้ แล้วเราก็จะเอาชนะความปวดความเมื่อยได้ หรือ ถ้า เรายังชนะไม่ได้ก็ อาศัย ยา บำรุงยา ยาของพุทธเจ้าบ้างนะน้ำมูดเน่ายาของพุทธเจ้า หรือ กิน สมุนไพรเกิดถ้าเป็นยาสามัญเนี่ยก็ อย่างที่บอกว่าพอเราเราทานลงไปแล้วมัน ทำให้ ร่างกายของเรามันบังคับไม่ได้นะเวลาทำสมาธิ ก็ เป็นข้อคิดกับท่านทั้งหลายว่า ความปวดความเมื่อยหรือสังขารร่างกายเกิดจากธาตุในตัวมันไม่สมดุล ธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟมันไม่สมดุล ถ้าเราปรับธาตุให้สมดุล ที่จริงธาตุในตัวของเรา มันมีเท่ากัน ขึ้นอยู่กับว่าเราจะดึง ดึงยังไงให้มันมา มันเสมอภาคกันในส่วนที่มันเจ็บมันป่วย แต่ถ้าเป็นเป็นโรคที่ ร้ายแรงเช่นโรคมะเร็งโรคอะไรพวกนั้นน่ะ อันนั้นต้องใช้กำลังบุญอย่างมากใช้บุญอย่างมากในการรักษา ถ้าไม่ได้ ได้กินยาไม่ได้ ไม่ได้รักษา แหมอนะ ก็คือ ใช้สมาธิรักษา หายได้ เพราะว่า พระผู้สำเร็จพระปฏิบัติหลวงปู่ อย่างเช่นหลวงปู่สุวรรณคำเนี่ย เจอรู้จักท่านมาสิบกว่าปี ไม่เห็นท่านป่วยที่เป็นต้องไปหาหมอล้มนอนนอนเสือไม่มี ท่านอายุก็เจ็ดสิบกว่าแล้ว อย่างมากท่านมีน้ำมูก แล้วว่าเวลาป่วยท่านก็ ท่านมึนๆ มึนศีรษะนิดหน่อย พอท่านได้ต้มยาฉันยาท่านก็ กลับมาปกติเหมือนเดิม ถามว่าการจะกลับมาปกติเหมือนเดิม ได้เนี่ยต้องท่านต้องฝึก ท่านท่านท่านฝึกจนชำนาญจน จนมีความชำนาญนะพอมีความชำนาญปั๊บเนี่ยท่านสามารถปรับธาตุได้ ปรับธาตุที่อยู่ในตัวของท่านได้ นี่ก็ ฝากกับท่านทั้งหลายว่าถ้า เราทั้งหลายฝึกฝนตัวเองบ่อยๆ ทำอย่างที่หลวงปู่นรสิงห์หลวงปู่สุวรรณคำ การที่จะเอาชนะความปวดความเมื่อย หรือโรคภัยไข้เจ็บในตัวเราได้นะ ถ้าสมาธิเราฝึกจนชำนาญ ฝึกความอดทน เราก็สามารถเอาชนะได้